สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili One Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่จะชวนทุกคนนะคะมาทำผมลอนนะคะ นี่ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องทำลอนผมที่แบบลี่มีความรู้สึกว่ามันง่ายมากแล้วก็แบบว่าดีงามมากๆนะคะ ทุกคนควรมีติดบ้านเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะผมสั้นผมยาวเนี่ยลี่บอกได้เลยว่าซื้อไปใช้เถอะค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ลี่ก็จะได้มาจากแอป Youpik นะคะ ถ้าไงเดี๋ยว ใต้คลิปนี้นะคะลี่ก็จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ให้นะ เดี๋ยวลี่จะให้ดูนะคะว่าในกล่องเขามีอะไรบ้างนะ อ่าเราก็เปิดมานะคะ นี่ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีกิฟต์มาให้เราสองอันนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะที่ทำความสะอาดนะคะ นี่ตรงนี้นะคะเนี่ยทำความสะอาดนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ กดค้างไว้ประมาณ สอง วินาทีนะ แล้วก็ นี่ ปุ่ม M นะคะ ปุ่มบวกปุ่มลบนะคะ ก็สามารถเพิ่มไฟได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เขาหมุนแกนทางซ้ายไปทางขวานะคะ พอนำน้องเขาเสียบปลั๊กปุ๊บนะคะ มันจะดังติ๊ดๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม power นะคะ นี่ก็จะมีไฟขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นะคะ เขาจะให้หน่วยเป็นฟาเรนไฮต์อะทุกคน แล้วก็ต่ำสุดอยู่ประมาณ สองร้อยสิบ นะคะ ลี่ก็จะเอาความร้อนแค่ประมาณ สองร้อยสิบ นะ เพราะว่าลี่เป็นคนที่ผมเส้นเล็กแล้วก็ผมบางด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครผมหนานะคะ แล้วก็ผมเส้นใหญ่นะคะ ก็อาจจะใช้ไฟที่แรงหน่อยนะคะ อันนี้ก็ต้องลองไปปรับใช้กันดูนะ แล้วก็วินาทีของเขาค่ะ เห็นไหมคะ สูงสุดจะอยู่ที่ สิบเก้า วินาทีนะคะ ลี่ก็ว่ามันนานเกินไปนะ ลี่จะใช้แค่ประมาณ ห้าหก วินาทีเท่านั้นนะคะ โดยการมา ปรับตรงปุ่มที่ตัว M นี้นะคะ แล้วก็องศาเราปรับตรงบวกกับลบได้นะ แล้วก็เราปรับวินาทีตรงเนี่ยตัว M อะค่ะ กดตัว M ไปหนึ่งทีนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเลข สิบเก้า นะคะ แล้วเราก็ปรับ เอาลบลงเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ อ่า สิบเก้า แล้วเราก็ปรับ นี่ลดลง เดี๋ยวลี่จะเอา นี่มันเหลือเท่าไหร่ ห้าแล้วใช่ไหม ห้าวินะคะ ก็ปล่อยไว้นะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอุณหภูมิ อุณหภูมิอันนี้มันยัง สองร้อยเจ็ดสิบ ลี่จะลดนะคะ นี่เอาแค่สองร้อยสิบพอค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเซตนะคะ ให้เขาเซตสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นอุณหภูมิที่เราต้องการค่ะ อ่า ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มาแบ่งผมนะคะ อันนี้สามารถจับได้เลยนะ มีความร้อนนะทุกคน แต่ว่าคือมันดีงามมากอะวิธีแบ่งผมก็มีสองแบบนะคะ จะแบ่ง อ่า ซ้ายขวาแบบลี่ก็ได้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าลี่เป็นคนที่บอกไปเนาะ ผมเส้นเล็กแล้วก็บางด้วย มีไม่เยอะ นะคะ ลี่ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลี่ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ช่ออีกทีนึงนะคะ แล้วพออีกสี่ช่อนั้นนะคะ ลี่ก็จะมาแบ่งครึ่งอีกก็กลายเป็นแปดช่อนะคะ หรือบางคนอาจจะรวบครึ่งหัวก็ได้นะคะ แบบนี้ รวบครึ่งหัวแล้วก็แบบว่าหนีบกิ๊บเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำช่วงล่างนี้ก่อนก็ได้ พอทำช่วงล่างเสร็จปุ๊บ เราก็ปล่อยข้างบนลงมาทำก็ได้นะ แต่เอาทุกคนแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ก่อนทำนะคะ เราก็อาจจะใส่พวกน้ำยากันความร้อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ โดยเฉพาะคนผมเส้นเล็กแบบลี่นะคะ แต่ว่าลี่ไม่แนะนำให้ใส่มูสก่อนนะ เพราะว่าลี่อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ลี่กลัวว่าเดี๋ยวผลิตภัณฑ์เขาจะไปแบบเปื้อนอยู่ในแกนเขาอะค่ะ อันนี้ลี่วางอยู่บนตักลี่เลยนะคะเนี่ย มันไม่ร้อนค่ะทุกคน ลี่ก็จะใช้วิธีการจับมาเป็นช่อนะคะ ก็ทำเป็นช่อเล็กๆนะคะ เพราะว่าเขาจะแบบใส่ช่อใหญ่ไม่ได้นะ อันนี้คือผมด้านหน้านะคะ อ่า ให้เรานะคะ สอดผมไปตรง เนี่ยค่ะ ร่องที่อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เอาติดแนบกับหน้าลี่ได้เลยเห็นไหม ไม่มีความร้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่า เราก็ม้วนหน่อยนึงก็ได้ เอามาไปแนบหน้าแบบนี้ แล้วกดตัวข้างนอกนะคะ เสียบมันลงไป นี่ เขาก็จะ นี่ ก็จะมีเสียงปี๊ดนะคะ เราตั้งไว้ห้าวินาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบบว่า อ่า หมุนออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือว่า คือเอาด้านที่ว่าให้โดนหน้าได้อะค่ะ ไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเรากดตัวนอกนะคะ ให้จำไว้ว่าถ้าอยากให้มันม้วนออกข้างนอก ก็กดที่ตัวนอกนะคะ ถ้าอยากให้มันม้วนเข้าข้างใน เราก็กดตัวข้างในนะคะ เราก็ทำช่อต่อไปค่ะ หรือว่าเราจะทำสลับกันก็ได้นะคะ แล้วแต่ นี่ลี่ก็กดตัวนอกนะคะ เสร็จแล้ว ตื้อๆลอนที่ได้จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ เพราะว่าลี่ใช้เวลาน้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำข้างต่อไปนะคะ อ่า เรามาไว้ด้านนี้ใช่ไหม ถ้าเราอยากให้ผมเราม้วนออกไปข้างนอก เราก็กดตัวข้างนอกนะคะ ใช่ใช่ โอเค ปิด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  นี่ ออกมาสวยงามมากเลย สลับบ้างนะคะ ทำสลับกันก็ได้นะคะ ออกข้างนอก ออกข้างในแล้วแต่ ไม่ต้องเสียเงินไปร้านทำผมแล้วนะคะเนี่ย โอเค ครบแล้วนะคะ นี่ เบาๆสบายๆมากๆเลยนะคะ เราก็ใช้มือสางก็ได้หรือว่าใช้หวีก็ได้นะคะ ลอนเนี้ยสามารถอยู่ได้ สองถึงสาม วันเลยทีเดียวนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยค่ะหลังทำเสร็จอะค่ะ เพื่อนๆค่อยใส่มูสหรืออ่าพวกน้ำยาจัดแต่งทรงผมก็ได้นะคะ นี่ลี่ก็จะชอบแบบเบาๆสบายๆแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบหนาๆหนักๆหน่อย ลอนแบบเออแน่นๆนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะก็เพิ่มวินาทีเอาได้นะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่มปิดด้วยนะคะ สองวิปิดแล้วเรียบร้อย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวลี่จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ซื้อจากในแอป Youpik นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากจะมาเป็นสมาชิกของแอปนะคะ ก็ ติดต่อผ่านไลน์ลี่เข้ามาได้นะคะ ก็คือให้เราโหลดแอป Youpik นะคะ เป็นลูกของ Lazada นะคะ ก็สามารถที่จะนำสินค้าในแอปนะคะ ไปขายได้หมดเลยนะ เป็นสไตล์แบบ dropship อะค่ะทุกคน ไม่ต้องลงทุนแล้วนะคะ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องจัดส่งเองนะคะ แต่เราก็เพียงแต่ซื้อสินค้าที่เขากำหนดไว้นะคะใน Youpik Choice นะคะ เราก็จะได้เป็นสมาชิกตลอดชีพเลยนะคะ แล้วเวลาเราซื้อเราช็อปอะไร เราก็ได้เงินคืนด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ